ขโยกขยเยกมานั่นแล้วแมวขาวสามขา จากบ้านสงัดงันอีกฟากถนน ที่คนรักของใครบางคน ไม่ทันได้เอ่ยคำลา เพียงพริบตา กลายเป็นเถ้ากระดูก ในบทบังสุกุล ซึ่งรินไหลไต่ฟ้า กลืนหาย สู่กลุ่มเมฆชีวิตขโยกขยเยกสู่อ้อมตักอีกครั้ง ข้างขวาขาหน้ากุดด้วน เหมือนความฝัน ในฤดูโรคระบาด แค้นขืนพาความจริงที่เหลือ ออกค้นหาอากาศและบทเพลงปลุกปลอบ ฉันลูบขนสีดอกจำปี สบตากับพรุ่งนี้ของแมวตัวหนึ่ง หัวใจมันเต้นเหมือนเสียงคลื่นซัดฝั่ง ชักชวนฉัน ลงเรือความรัก ลอยสู่ทะเล ต่างสายพันธุ์ ฉันเพิ่งเปลี่ยนชุด PPE เป็นจีวร หลังชำระร่างกายจนแน่ใจต่อความสะอาดเอี่ยม ศพที่ 45 กลายเป็นห่อกระดูกอ้างว้าง ไร้ญาติมิตร ไร้ประวัติศาสตร์ ทว่า มีนามชื่อในบันทึกโรคระบาด อ้างว้างเหมือนฉัน ภิกษุ ผู้แปลงร่างเป็นสัปเหร่อ เพื่อถูกสาปให้รับบทแกะดำ ในเขตพัทธสีมา ฉันภัตตาหารเพียงลำพัง หลีกหลบแววระแวงหวาดหวั่น ในกุฏิที่บางคืน ฉันฝันว่าเปลี่ยนสภาพเป็นเรือเก่าๆลอยคว้าง อยู่กลางทะเลเท่าอังคาร เหยียดร่างโก่งตัวขึ้นจากตัก ส่งเสียงร้องเบาๆราวสายลมหนาวพัดไกวดอกหญ้าขโยกขยเยกชะเง้อมองนกพิราบเปลี่ยว สดับฟังถ้อยคำ บนเรียวปีกขมุกขมอม ว่าชีวิต บินผ่านเมืองแห่งปีระบาด พายุน้ำตา โรงพยาบาลสนาม ความโกลาหล และห้วงแร้นแค้น สีดอกจำปี หวนคืนสู่ตักอีกครั้ง สีขาวสะอาด เหมือนก่อเกิดจากกระดูกในห่อผ้า ไม่ใช่สิ เหมือนดอกบัวต่างหาก ดอกบัว ซึ่งใครบางคนเคยน้อมจัดแจกัน ก่อนโรคระบาดขโมยเข้าไป จากบทกรวดน้ำขโยกขยเยกกลับไปแล้วแมวสามขา ก่อนข้ามถนนสู่บ้านสงัดงัน ฉันเห็นขาข้างสูญหาย งอกออกมาใหม่ ขณะที่อีกร่างของมันขดตัวอยู่ในตัก ถักทอความงดงามประหลาด โอบกอดภิกษุ ผู้แปลงร่างเป็นสัปเหร่อ รับบทแกะดำ ในเขตพัทธสีมา ฉันภัตตาหารเพียงลำพัง หลีกหลบแววระแวงหวาดหวั่น ในกุฏิ ที่หลายคืนผ่านมา ฉันฝันว่า เปลี่ยนสภาพเป็นเรือเก่าๆลอยคว้าง อยู่กลางทะเล เท่าอังคาร แมวสามขากับภิกษุผู้แปลงร่างเป็นสัปเหร่อโดยคีตาบารัตดายา บทกวีรางวัลชมเชยระดับประชาชนทั่วไป จากการประกวดบทกวีภูมิคุ้มใจในวันทุกข์
คีตา บรัดดายา เป็นนามปากกาของวิสุทธิ์ขาวเนียม หนึ่งในกลุ่มกวีหน้าราม มีผลงานรวมเล่มบทกวีเช่น เสียงผีเสื้อ คนโง่ปลูกดอกไม้ วิมานใบไม้ มรสุมประเทศนี้ยังยาวนาน กุมภาพันธ์บางทีก็มีฝน และอื่นๆ ได้รับรางวัลจากการประกวดต่างๆ ทั้งในอินอวอร์ด เซเว่นบุ๊กอวอร์ด พานแว่นฟ้า รวมถึงเข้ารอบรางวัลซีไรต์2สมัย ถึงวันนี้ ยังเชื่อว่าการอ่านบทกวี คือศิลปะแห่งการขัดเกลาจิตวิญญาณให้ละเอียดอ่อนโยน